อุ้ย ติดโลภนะเราอ่ะ อ้าวติดบั๊กนะโอ้ยมันหิวโอ้โหแล้วหิวไปครึ่งหลอดแล้วหิวใหญ่เลยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายซะ โอ้โหจะดูแบบเป็นสุขเป็นสุขก็ไม่ได้ โอ้โหบอส มันจบละกลัวไม่สุดนี่หว่า โกงแล้ว แย่แล้วไม่มียาแล้วขอยิงก่อนเลยปังอุ้ยเลงเลงแพ้มันแพ้ธาตุ เลิกกันทำไมอะครับพี่แรงนะครับอุ้ย มันมี2ฮิต